เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับใน YouTube สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับเราก็เดินทางมาจนถึง อี พี สี่ จนได้นะครับผมจนได้จริงๆผมว่าจะไม่จะให้มันจบแค่ที่ อี พี สาม แล้วนะแต่ว่าก็ต้องมี อี พี สี่ นะครับเพราะว่าคนขอกันมาเยอะมากๆมากๆแบบว่าล้นหลามสุดๆทั้งใน stream ทั้งในคอมเมนต์ YouTube แชท Fanpage โอ้โหอะไรไม่รู้เต็มหมดนะครับนะผมรู้ว่าทุกคนก็ไม่ชอบขี้หน้าแม่งพอๆกับผมนะครับเพราะว่าแม่งด่าคนไทยแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเออ นี่นะครับกิจงายยังมาขอนะครับจัดให้แล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้านะ ของวันที่เก้าผมกดเจอมันเมื่อประมาณตอนเที่ยงคืนมั้งหรืออะไรนี่แหละตอนนั้นผม stream อยู่นะครับแล้วผมก็กดเจอมันนะให้ดูนะครับก็ประมาณเนี่ยคือหลังจากที่ดักตบมันเนี่ยมันบอกผมว่าเออผมมาเล่นเก่งแต่แบบว่าทำไมทำไมเกมนั้นต้องแคมป์หรือว่าต้องเฝ้าคือมันไม่เข้าใจการเล่น killer ครับมันต้องการที่แบบว่าให้ผมแบบว่าไล่แขวนทุกคนคนละสามทีคือเกมเนี้ยเกมเนี้ยนะครับที่ผมดักเจอมันเนี่ยผมแขวนทุกคนคนละสามทีนะครับทีมมันคือผมได้คะแนน สามหมื่นสองพัน นะครับแต่ว่ามันก็ยังด่าผมอยู่ดีนะครับแล้วมันก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับคือผมไม่แน่ใจนะแต่ใน stream มันตอนไหนแต่ว่ามันยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าคนไทย still trash นะครับผมไม่ใช่แค่ this ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ this game นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เกมนี้นะคือบอกว่าคนไทยก็ยังเป็นขยะอยู่เหมือนเดิมนะครับมันยังยังยืนยันคำเดิมนะครับถึงแม้ว่ามันจะโดนผมฆ่าไปแล้วคือเมื่อคืนนี้มี killer คนไทยดักฆ่ามันเยอะมากนะครับเอางี้ดีกว่าครับทุกคนคือปรากฏการณ์ของไอ้จ๋อยเนี่ยทำให้ปกติเกมเนี่ยครับ Dead by Daylight เนี่ยตอนช่วงเวลาประมาณตั้งแต่สองทุ่มสามทุ่มไปจนถึงตีสามตีสี่เนี่ย killer จะหาห้องไว้นะครับ killer มันจะไปหาห้องช้าประมาณตีสามตีสี่ไปแล้วนะครับแต่ว่าพอไอ้จ๋อยมา stream นะครับทุกคนพร้อมใจกันกดดักฆ่าแม่งคือเที่ยงคืนเนี่ย killer กดหาห้องช้าทุกคนคือไอ้เหี้ยกลายว่า killer แม่งกดหาห้องปกติกดปุ๊บจะได้ทันทีนะครับเหมือนทุกคนเคยดูเอ่อไอ้นี่ไหมอเวนเจอร์ใช่ไหมที่กัปตันอเมริกาเขาบอกว่า Avenger Assemble นี่คือ Thailand Assemble ครับทุกคนคือทุกคนพร้อมใจกันที่จะดักฆ่าแม่งมากคือเมื่อวานมัน stream มา stream แค่ชั่วโมงเดียวแล้วมันก็ไปเลยครับเพราะโดนดักทุกเกมตายทุกเกมนะครับไม่รอดเลยสักเกมนะมันยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าคนไทยกากแล้วก็ยังเหยียดชาติเหยียดเพศอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งไม่เป็นไรครับผมไม่คืออยากด่าอะไรด่ามาครับแต่ถ้ามึง stream เมื่อไหร่คนไทยทุกคนก็พร้อมที่จะไปดักฆ่ามึงเกมอื่นอ่ะไม่รู้แหละแต่ถ้าเกิดมึงเล่นเกมนี้เมื่อไหร่ก็คือมึงจะไม่มีความสุขแน่นอนมัน stream ได้แค่หกสิบนาทีครับแล้วมันก็ต้องลง stream ไปเลยนะเพราะว่าโดนดักฆ่านี่ขนาดผมฆ่ามัน สามหมื่นสองพัน ได้ฆ่ามันหมดนะแขวนทุกคนคนละสามทีมันยังด่าผมได้เหมือนเดิมโอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ทำคลิปมาให้แล้วนะครับสำหรับเอ่อกิจงานนะที่มาขอนะครับนี่นะทำคลิปให้แล้วผมดักจนมันจนเจอจนได้นะครับก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันว่าเป็นยังไงนะครับประมาณนี้มีประมาณนี้ไม่มีอะไรมากก็คือเล่าไปหมดแล้วคือ stream ย้อนหลังมันลบไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเออผมให้น้องมันอัดไว้ตอนผมเจอแล้วเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูเกมที่เจอมันนะครับคือมันก็ยังด่าเหมือนเดิมแต่ผมไม่แน่ใจว่าในเกมในเกมในเกมตอนที่ผมเจอมันมันด่าไหมแต่ว่าหลังจากนั้นน่ะมันมีด่าคนไทยเหมือนเดิมครับอืมแล้วก็ไอ้ผู้หญิงที่เล่นกับมันก็ยังด่าคนไทยเหมือนเดิมนะครับไม่คิดจะขอโทษเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ยังเหยียดเพศอยู่เหยียดชาติอยู่เหมือนเดิมนะครับผมอืมคือคือคือจริงๆคือจริงๆแบบว่าจะไม่อะไรแล้วนะแต่แบบว่าคนขอมาเยอะก็เลยจัดให้นะครับผมแล้วก็โหคือมันแบบว่ามันคือคือผมไปดู stream มันมาสองวันนะครับคือแล้วก็คนไทยไปดักมันเยอะมากนะครับสองวันเนี้ยวันวันนี้กับเมื่อวานซืนวันที่เจ็ดอ่ะคือแม่งด่าแบบว่ามันด่ามันมันด่าผมด่าผมด่าคนไทยแบบด่าเละเทะเลยอะแบบชอบแบบบอกว่าประเทศมันดีกว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้สวัสดีครับ Lady Boy Lady Boy มันพูดอยู่คำเดียวครับคือมันกับเพื่อนมันจะพูดแค่ว่า Lady Boy Lady Boy Lady Boy เออคือตัวผู้หญิงนี่คือจะเหยียดมากๆนะครับก็ไม่เป็นไรครับอยากด่าอะไรด่ามานะครับก็ถ้าเกิดเล่นเกมนี้เมื่อไหร่ก็โดนครับแล้วผมเชื่อว่าเล่นเกมอื่นเมื่อไหร่ถ้า stream ก็โดนเหมือนกันนะครับผมเชื่อว่าคนไทยเล่นเกมเก่งๆเยอะนะครับก็มึงจะไม่มีความสุขในการเล่นเกมแหละจนกว่ามึงจะขอโทษอ่ะนะครับผมเคก็เดี๋ยวไปดูใน คลิปที่ผมเจอมันแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดู reaction ตั้งแต่ตอนกดดักมันเจออะไรพวกนี้เลยนะครับก็ โอเคไปเดี๋ยวไปดูใน เกมที่เจอมันแล้วกันนะครับโอเค อะไรอะ ไอ้จอยอยู่ไหนวะไอ้จอยคือตัวไหนอะเจอแล้ว
Azarov again? Wah, another stream snipe or what? Yeah, it is another stream snipe. Let's go, baby. I like this one.
Wah, ini kayak ini Zenop ini. Lu coba cek ini, kita coba ke sini ya.
Ah, Zeno.
Lalu Zay.
Ya,
Iya, Zenop mah dibilangin.
emang ya.
Iya, skinnya Zenop itu.
ตรงนี้มีตัวนั้นอยู่นะที่ผมแขวนคนแรกอะ อะไรทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะน้อง สวนทำไม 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 หืม
Kontol Zenop pentil deh kontol ini ngentot.
Tolongin, Blak, eh, apa, Meng.
Ya, aku tolong. Aku tolong, aku tolong.
Arah main itu.
Oleh gua, barcil kan dia.
Berarti
Wow. That still hit. Wah, dead hard Jo. Aku udah dead hard, cok. Pingko. I'm already using my dead. Oh, I have one hundred. Cok. Pingnya naik turun naik turun tuh.
dead match.
ไม่จุกเลยเหรอ ไม่ฮิวเลยเหรอ สี่เครื่องอยู่เลยนะ ไม่ได้กดดันอะไรหรอกแต่ว่าก็ยังสี่เครื่องอยู่เลยนะ อืม ไม่แขมแล้วด้วยนะอืมไม่ตัวแล้วด้วยนะ อืม จะเอาอะไรอีกอ่ะ ไม่ได้ใส่ add-on โกงด้วยนะอืม ไม่ได้ใส่ add-on โกงด้วยนะนี่ recharge นะต่างประเทศเขาแข่งก็ใส่กันนะ อืมต่างประเทศแข่งเขาก็ใส่ add-on นี้กันนะ add-on นี้ก็ยังไม่ไม่ถือว่าไม่โกงนะเอาอะไรกันอืม อืมจะเอาอะไรอีกอ่ะ เอาอะไรอีกนี่ให้ช่วยกันรัวๆเลยนะ ต้องการอะไรอีกไหมเอาอะไรอีกจากพี่หรือเปล่าขาผมฮัลโหล ต้องการอะไรอีกไหมหืมต้องการอะไรอีกไหม ไปเอาไปก่อน ต้องการอะไรอีกไหมครับหืม
Kok jadi cupu gini pula?
Emang gue bisa lawan lu anjing.
Wah, nggak bisa, cok.
Damn.
<laughs> See, I told you, Zneb. If you if if if, if this is you, see, look at that. You are good, but you don't need to be proxy like that. I admit it, you know. You are good, but you don't need to be camping or proxy like that. I said that earlier, right?
Memek
สามเฟสอะครับตีตีหกทีอะครับผม เอาตายแล้วเหรอโอ้ลืมเลยโอ้ตายแล้วเนี่ยไม่รู้เนี่ยว่าตายแล้วโอ้ ตายแล้วเหรอเนี่ยเอาเตลไลฟ์อยู่สี่เครื่องอยู่เลยอะฮัลโหลครับ นี่ตั้งใจเล่นปะครับเนี่ยตัวแข่งอินโดนีเซีย ตั้งใจเล่นนะเป้าครับฮัลโหล ตั้งใจเล่นนะเป้า นี่ไม่ได้ไม่มีบิงไก่ด้วยนะครับผม จะเอาอะไรอีกครับหืม จะเอาอะไรอีกครับสี่เครื่องอะครับอืม โอ้โหบิงติดอะไรครับเนี่ยเกม <laughs> แต่แต่อยาก เอาอะไรอีกไหมครับอืมต้องการอะไรอีกไหมครับสามเฟสอะครับผม อืมคนไทยกากอะอืมโดนคนไทยฆ่านะ ไปไหนวะ stream หาหาว่า stream snipe หรือเปล่าครับเนี่ยอืมงงอะดิครับหาว่า stream snipe หรือเปล่า หาว่า stream snipe หรือเปล่าครับพ่อหลมพ่อโหล เขาบอกคือมันมันชอบบ่นนะครับว่าแบบว่าชอบใส่ add-on โหดๆไปดักฆ่ามัน อันนี้คือ add-on ไม่โหดแล้วนะอืม โอ้โหมันกดตะยากช็อตแรกโดนหน้าต่าง เจ๊เอ๋ บนแคมป์อีกเหรออันนี้ยังแคมป์อีกเหรอ ต้องเล่นยังไงครับเนี่ยถึงจะไม่แคมป์อันนี้ยังแคมป์อีกเหรอครับ นี่ยังแคมป์อีกเหรอครับ มีตายากยังโดนทูแถบอะครับอืมคิดดูดิ อันนี้เพื่อนมันเปล่า ไม่น่าใช่ สามหมื่นสองพันนะครับ
Lihat dia tuh bagus main, cuman dia nggak perlu camping gitu.
สามหมื่นเอาสามหมื่นสองพันนะเอา เอาจะอ้างอะไรอีกอ่ะแต้มกูตันนะแต้มกูแบบว่าแปดพันทุกช่องอ่ะ อืม อืม ผมไม่ได้ใส่ add-on โหดด้วยนะ add-on นี้คือต่างประเทศเขาก็ใส่กันนะครับ อืม แข่งกับแข่งต่างประเทศเขาใส่กันแบบนี้นะครับ ทัวร์แต่ เอ็น เอ อี ยู ทัวร์เฮียอะไรก็ตามแต่เขาให้ใส่ add-on recharge ได้นะครับ
Center, center. At least we not using tryhard per. Nah. Gaya kan jam segini gaya nih, gaya nih. Antek intinya keluar kan.
Ah, I got stuck. Damn it.
One hour later.
Kok nggak ke sini anjing gue? Sini anjing.
Oh, dia mau camping tuh.
Sama aku.
Antek-antek ini.
Ante ante F P T.
Ah, ah, uh, ah, uh, uh, ah, uh, ah.
Two thousand years later.
Wih, gila babi lemparannya.
Wah, aku udah buang Dead Hard pula.